วันนี้เราอยู่กับได้ฟอร์สเคนนะฮะโอ้ย โอ้ย ไอ้วันนี้ไอ้นิวมันอยู่ด้วยนะคะทุกคนมันจะอุบาทนิดหน่อยนะคะทุกคนเราจะมาเล่นแขก
ไม่มันไม่จริงฮะ
อย่าอย่าเชื่อมันเลยฮะมันโมเราจะเล่นแขกกันนะคะแขก skin อะไรดี
มัน มันเป็นบ้าครับ
แขก skin อะไรวะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ไม่ใช่ไม่ใช่โลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัวแล้วบัว skin
กูจะเยี่ยวตรงนี้แหละกูจะเยี่ยวตรงนี้แหละมา
skin อันนี้นะคะ อย่าไอเดียว แล้วเจอกันอีกทีนะทุกคนขอสงครามแป๊บ ถ้าทุกคนว่าเราจะ
ก็คือ พี่หยกเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น โอ๊ยเด็ดอี
แต่พี่หยกเหมือนไก่มากเลยนะ
ไก่ใบพองมึงนะ
ไก่ต่อ
อันนี้คุยกับเองแป๊บหนึ่งนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุบปากไอ้ที่นิว
มันเยี่ยว
เวลาอยู่กับไอ้นิวมันจะอุบาทแบบนี้นะคะทุกคน
ใช่
โอ้ยอี
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เด็ดกูไปแล้วโอ้ย
เออดี
อีสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจสันแมสโตสีวะนะ
ดีสำหรับอีหยกเกมอนค่ะ
อี
ดีจัดเลยที่พี่หยก
เน็ต โคไปแล้วเน็ตคอย โอ้ยอีดีอะ
กูเย็นตูดสบายเลย
เมื่อกี้บอกนะว่าเจสันแมสโตสีอันนี้ชิบหายแล้วกูยังไม่ถึงเลย โอเคตายไปแล้วหนึ่งโอเคไอ้นี่ชิบหายเลยเนี่ย โอ้ยอีสัตว์โอ้ยเน็ต กูยอมได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้เพราะว่าพี่หยกถ่ายคลิปอยู่
ก็เน็ตมันกากอะไอ้เหี้ย ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอกหน้ามันไมสโตนสามเหรอวะ
พี่หยก พี่หยกเผื่อพูดคำหยาบอะ
โอเคอันนี้มันปากมันมันเผลอพูดเองแล้วนะ
อย่าอย่าอย่าเนียนอย่าเฮียน
ใบบอจริงบอจริงเฮ้ยศพใครวะหน้า
อย่าไปเชื่อเขาครับ
เฮ้ยศพโอกาสนี่ว่าใช่ปะ ขโมยกล่องพยาบาลหยอกหยอกหยอก
อืม ไม่ได้
โอ้ยอีเน็ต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 ว้าวว้าวว้าว
ว่า ไม่ได้
เออ เออ
ไว้แก่
อยากร้องเพลงแต่ไม่กล้าร้อง
เพราะพี่หยกเป็นเกย์ใช่ไหม
เฮ้ยเกย์อะไรของมึงเหรอ
เกย์แลนด์
ไอ้สัตว์ เฮ้ยอีเหี้ยเชสกี้จะตายหงตายห่าแล้ว
เออเพราะพี่หยกคนเดียว
กูปั่นเครื่องดีๆของคอยนะจ๊ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเชสกี้แบกได้นานอยู่เนาะ
ไม่กลับ
โอ้ย โอ้โหศพกระเด็นมาตั้งแต่ไกล เอ้ยอีเหี้ย โอ้ชัดเจนไอ้เหี้ยอันนี้ก็คือชิบหาย มันก็แค่ไปแบบนี้ ทำไมไม่ต้องมาเป็นข่อย มีคนหล่อนหลังค่ะมีคนเสียวสันหลังค่ะ หนีแบบปลอดภัยค่ะ โอ้ยอีเหี้ยน้ำลายเต็มหน้าเลย ไอ้นิวมันกำลังจะไปนะโอ้ย โอ้ย ตอนนี้ไอ้นิวไปนะคะทุกคนมันไปแล้วนะคะทุกคนเออมันก็โล่งใจหน่อยนะทุกคนว้าวมันอยู่ตรงนู้นไล่แบบแบบไม่ปล่อยเลย เออ <coughs> แล้วขอโทษเมื่อกี้ด้วยนะฮะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้สงครามกับไอ้นิวนิดหน่อยนะคะทุกคน โอ้ยเน็ตไปแล้ว ทำไมแถมยังเลื่อนไม่ขึ้นอีก โอ้ยเน็ต เฮ้ยอีเคสกี้อย่าตายอย่าเพิ่งตายเด้อ โอ้ยเน็ต เดี๋ยวนะทำไมเวลาเพิ่ม โอเคเราจะตาย ไว้ดู โอ้ยเน็ตไปเลยเนี่ย วายตาย
น้องยก เดี๋ยว เอาถามว่าเอากางเกงใส่ไหม เอาหูมึงไม่ดีหรือไง
Yes sir จี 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 เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะทุกคนหายตัวแป๊บนึง
เอาหรือไม่เอา ไม่เอาใช่ไหม
หายตัวแป๊บนึง มาดูรอบนี้กันนะฮะทุกคนว่าเราจะหลับหรือจะตื่นนะฮะ <coughs> โอเคมาเฟียเลย
You won't be getting away.
ขอคามแป๊บนึง
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นของเด็ก
<coughs> โอ้ยเน็ตเน็ต เน็ต
อันนั้นมันเป็นของเด็กพอเป็นของเด็กแล้วเวลากินอะไรเข้าไป
โอเคโอ้ยโอ้ยเน็ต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 
แปรงแล้วมันก็ยังมีกลิ่นอยู่
เราคุยกับแม่อยู่นะทุกคน
เข้าใจไหมจ๊ะ
เราคุยกับแม่อยู่นะทุกคนเออ
มันเป็นยังไงล่ะ ฮะ มันเจ็บคอแล้วมันยังไง
ขี้เกียจ วัดวันเกิดใครนี่ วันเกิด Happy birthday to you
I hear them. Be ready.
Happy birthday to you
I hear them. Be ready.
Happy birthday to you. Cause I'm <laughs> Cause I'm cake what?
Will.
I'm not sure what you do.
It'll hurt you more than it'll hurt me.
โอเคโดน โดนแทงแล้วหนึ่ง Habis loh. <laughs> Kamu sebab slash
A minor setback.
slash โอเค slash G G S G G S Happy birthday มาเฟียมาเฟีย Happy birthday มาเฟียเจอกันอีกทีนะฮะทุกคน มาดูหอบนี่กันนะฮะทุกคนว่าเราจะลาบหรือจะเตอร์นะฮะ <coughs> โอ้เจนดูเว้ยไม่ใช่เจน โดจอนจอนไม่ใช่เจน จำผิดชื่อแล้ว จอนโกส จอนโกสจอนโกส
อะไรอ่ะ
จอนโกส โอ้ยโอ้ยน้ำ โอ้ยเน็ตเน็ต โอ้ย โอ้ย สแลกทะแลกทัดทัด จะดูโอเคไหมนะ โอ้ยเน็ตเน็ต เน็ตแล้วมันมาสงครามอะไรกันอยู่ตรงนู้นวะนะ โอ้ยเน็ต <coughs> โอ้ยสิ โอ้โห จอโดเหลือง จอโดชาเหลือง <laughs> จอโดชาเหลือง กลายเป็นชาเหลืองแล้ว จอโดเรื่อง จอโดเรื่อง จอโด จอโดไปตก ตกถังสีเหลืองมา จอโด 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 What What มาขโมยอ่านแชทคน โอเคมันอ่านออกเนาะ คน nice trap nice fix อ๋อ spice spice จีจีค่ะ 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 ขอจบแค่นี้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเราป่วยนะคะ ขอไปนอนใต้ก็แต่ บายบายค่ะ มี อี พี สองด้วยนะจ้า เฮ้ย อีมี อี พี ที อี พี ถึงไหนวะ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง